ครับก็เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะ พามา รู้จักกับ Fibonacci นะครับ ก็จริงๆผมคิดว่าคนที่เทรด Forex เนี่ย น่าจะเคยใช้ Fibo กันมาบ้างนะครับ ก็ Fibo อ่ะมันมันก็คือสัดส่วน ทองคำอะครับที่ เนี่ยหน้าตามันก็เป็นประมาณเนี้ยใครยังไม่เคยใช้หรือว่าใครยังไม่รู้จักก็ลองไปอ่านดู แต่ผมคิดว่า มันรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ในศาสตร์ของ การเทรดเนี่ย Fibo มันก็เหมือนกับการเอามาหาแนวรับแนวต้านนะครับ ซึ่งแต่ละคนจะ custom แตกต่างกันนะครับ ในศาสตร์ของ SMC อ่ะหรือว่ากลยุทธ์ของ SMC ict อะไรพวกเนี้ยก็มีการเอา Fibo มาใช้ได้นะครับ ก็คือมันเหมือนกับการเอามาหาแนวรับแนวต้านคู่กับ Demand Supply นะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูว่า อ่ามันมันมันเป็นยังไงนะครับ ในกรณีของ SMC ใช่ไหมครับ อ่ามันเป็นแบบนี้ แบบนี้ อ่ะ สมมุติว่าตรงนี้เป็น change of character เนาะ เป็น change of character นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น บี โอ เอส ใช่ไหมครับ อ้าว วาดผิด ตรงนี้เป็น บี โอ เอส ใช่ไหมครับ อ่ะ มี change of character มี บี โอ เอส ใช่ไหมครับ ก็ ในศาสตร์ของ SMC เราจะหาจุดเข้าจากอะไร จาก demand ใช่ไหมครับ demand zone นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มี demand หรือว่าจุดที่จะเข้าเนี่ย มันอยู่ ต่ำเกินไป มันมีโอกาสที่จะมาไม่ถึง อีกหนึ่งวิธีการที่เราจะหาแนวรับ หรือว่าเอามาทดแทน demand ได้เนี่ย ก็คือการใช้ Fibo นะครับ ตัวอย่างเช่นในกรณีนี้ อ่ะ ผมจะวาด demand ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่นในกรณีนี้ การหา การหาจุด buy นะครับ เราจะต้องตี Fibo จาก low ล่าสุดไปยัง high high ก่อนหน้าเอ่อ high ล่าสุดพูดผิดนะครับ ก็จะได้ อ่า ก็จะได้สัดส่วนของ โอกาสที่จะเป็นแนวแนวแนวรับนะครับ คู่กับ demand นะครับ ว่าในบริเวณนี้ มี demand zone อยู่ด้วยนะครับ ยิ่งเป็นการ ช่วยในการ confirm จุดที่เราจะเข้าได้ ดีมากนะครับ ก็คือ อาจะเห็นว่าผมได้มีการ custom Fibo เอาไว้ ก็คือถ้าเราเล่น ขา buy นะครับ เราจะต้องหา demand ที่มันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างเช่นในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ไปก่อนนะครับ กรณีนี้นะครับ คือเราจะไม่ buy เราจะไม่ buy ในตำแหน่งที่มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมีโอกาสที่พอร์ต มีโอกาสที่เขาจะลงมาเก็บ stop loss แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาจุดที่ได้เปรียบก็คือจุดที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่เล่นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือผมจะเอาออกแบบนี้เลยนะครับ ผมจะหาจุดที่ได้เปรียบที่สุดก็คือ จุด หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด เป็นต้นไปนะครับ ก็คือจะไม่เกิน เจ็ดสิบเก้า นะครับ ยกเว้นว่ากรณีที่มันมี demand ที่น่าสนใจ มี demand ที่สุดตรงนี้ครับ ที่ต่ำกว่า low ตรงนี้ ก็ถ้ามี demand ที่น่าสนใจก็เราอาจจะไปรอเก็บที่ตรงนั้น แต่ในกรณีที่ มันมี demand ที่น่าสนใจนะครับ เราก็สามารถที่จะหา จุด เข้าแบบนี้ได้นะครับ คือผมจะตั้งเอาไว้ที่ไอ้จุดสีแดงตรงนี้คือจุดที่ มีโอกาสที่เขาจะเด้ง และ มีมีโอกาสที่เขาจะลงมาแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปสูงมากนะครับ คือลองไป backtest ดูก็ได้นะครับ มีโอกาสที่เขาจะเด้งลงมา สูงมากนะครับ วิธีการวางนะครับ ผมก็จะวางแบบนี้ ในกรณีที่ถ้ามี demand ตรงข้างใต้ ผมจะวางไว้ที่ใต้ demand นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันไม่มี demand มันไม่มี demand บริเวณนี้เลยนะครับ ผมก็จะวางที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างนี้เลยนะครับ ผมผมจะวางออเดอร์ไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วผมจะวาง stop loss ไว้ที่ ใต้ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ส่วน ที พี ผมก็จะวางไว้ที่ high เดิมนะครับ กรณีแบบนี้นะครับ คือ ถ้าเกิดว่าคนที่เล่น SMC ในลักษณะรูปแบบนี้บางทีมันอาจจะดูไม่ work เพราะว่าเราได้ อาร์ อาร์ น้อยใช่ไหมครับ แต่ว่า ผมมองแล้วว่าถ้าเกิดว่า อาร์ อาร์ มากกว่าสอง ผมก็คิดว่าคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ลองดูได้ครับ วิธีการตั้งค่าก็ตามนี้เลยครับ ให้ติ๊กให้ให้เลือกเฉพาะที่ผมติ๊ก ติ๊กถูกเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าสีอะไรได้นะครับ บางคนอาจจะ ไม่ได้ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์แบบของผมนะ หกสิบเอ็ดจุดแปด อะไรแบบนี้ครับ ก็ ให้มาเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ที่มูลค่านะครับ มันจะดูง่ายกว่านะครับ ดูง่ายกว่ามูลค่าแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ ใช้ tradingview ตัวที่มันจ่ายตังค์นะครับ ก็สามารถบันทึก template นี้ไว้ได้นะครับ ก็ทีนี้เรามาดูขา sell กันบ้าง นะครับ ขา sell ก็ลักษณะกราฟก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ วิธีการหาก็เหมือนกัน เราก็ต้องวาดจาก เมื่อกี้เราวาดจากล่างขึ้นบนใช่ไหมครับ ก็การหาจุด sell เราก็ต้องวาดจากบนลงมาล่างแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะได้ จุดที่น่าสนใจ แล้วเราก็วาง order sell ไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด อันนี้แบบนี้ เหมือนเดิม มีแค่นี้เองนะครับ นี่คือวิธีการเล่น สำหรับใครที่ไม่อยากหา demand supply นะครับ หรือใช้คู่กับ demand supply ก็จะมี ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวพามาดูกราฟจริงกันนะครับ ตรงนี้กราฟนะครับ คือผมเห็นล่วงหน้าแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากให้เห็นเป็น เคสที่มองเห็นชัดนะครับ ตัวตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็คือเขากำลังจะทำ change of character เนาะ เดี๋ยวเลื่อนไปดูนิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับเขาทำ change of character นะครับ จุดที่ น่าสนใจมีตรงไหนบ้างนะครับ แน่นอนนะครับ การจะเล่นขา buy นะครับ เราจะต้องหา demand ที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ คือผมยังไม่ได้วัด Fibo นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมี demand ตัวอย่างเช่นกรณีนี้ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็น demand ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น เป็น demand ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี demand อื่น เราก็ลองวัด Fibo ได้ครับว่า เอ้ย ตอนนี้เนี่ย มัน อ่า มันมีจุดตรงไหนที่น่าสนใจบ้าง ก็จะเห็นว่าตรงนี้มี หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็มีต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็ในกรณีนี้ผมก็จะรอให้กราฟนะครับ ลงมานะครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วค่อยเข้าออเดอร์นะครับ อ่ะโอเค กราฟมาในลักษณะ ไม่มาในลักษณะแบบค่อยๆลงมา ไม่ได้ลงมาแบบปื้ดแท่งยาวแบบนี้ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับว่าเขาจะอาจจะไม่แหก หกสิบเอ็ดจุดแปด เราไปก็ได้นะครับ หรือว่าเขา เขาอาจจะไม่แหก หกสิบเอ็ดจุดแปด เรานะครับ ก็ สำหรับใครที่ ต้องการเล่นหลายออเดอร์นะครับ หรือว่าต้องการจะซอยไม้นะครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะมารอรับที่ตรงนี้ได้อีกสักไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ให้มันต่ำกว่า เจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วก็เอา อาร์ อาร์ นะครับ ที พี ให้สูงกว่า สูง high เดิมแค่นั้นพอนะครับ ส่วนตรงนี้มี supply อยู่ ตรงนี้มี supply นะครับ ในกรณีแบบนี้ในกรณีที่มันมี supply แบบนี้เราอาจจะพิจารณากันหน้าทุนได้นะครับ เพราะว่า มีโอกาสที่เขาจะโดน supply แล้วก็เด้งกลับลงมาสูงนะครับ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็เรามาลองดูว่าเราจะได้ออเดอร์ไหมนะครับ ได้ออเดอร์แล้วนะครับ ก็คือได้สองออเดอร์เลยนะครับ ก็คือมีออเดอร์ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีออเดอร์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็รอดูว่ามันจะ ที พี ไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าไม้เนี้ย ที พี เรียบร้อยนะครับ ก็เราจะได้ทั้งหมด สามบวกหก นะครับ สามบวกหก อาร์ อาร์ ก็เป็นเท่าไหร่ เป็น เก้า อาร์ อาร์ นะครับ ไม้นี้ค่อนข้างที่จะคุ้ม ค่อนข้างที่จะคุ้มเสี่ยงนะครับ ก็กราฟขึ้นไปแบบนี้นะครับ กราฟขึ้นไปแบบนี้เราทำยังไงต่อ เราก็ต้องรอให้มัน บี โอ เอส ไปก่อน ก็คือเรา บี โอ เอส ตรงนี้ไปเรียบร้อยนะครับ คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเขา อ่า ถ้าเกิดว่าเขา บี โอ เอส ไกลแบบนี้ การ การมารอ Fibo แบบนี้ มีโอกาสที่เขาจะมาไม่ถึงสูงนะครับ มีโอกาสที่เขาจะมาไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมคิดว่าให้เขา บี โอ เอส ไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วค่อยหาแนวรับใหม่ง่ายกว่านะครับ ตัวอย่างเช่นตรงนี้เขาได้ บี โอ เอส ไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า เอ บี โอ เอส นี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ บี โอ เอส นี้ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวผมจะวัด Fibo ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า จริงๆเราควรจะวัดที่โลนี้นะครับ ก็ถ้าเราวางไม้นี้ ในกรณีนี้ผมจะเอาจุดที่คุ้มที่สุดนะครับ เพราะ บี โอ เอส ไม่สวยนะครับ แล้วก็ อ่า ผมจะวาง stop loss ใต้โลเดิมดีไหม ประมาณนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เราจะเอา ที พี เท่าเดิมนะครับ ที พี ที่ ไฮ เดิมนะครับ ก็มารอดูว่าจะรอดไหมนะครับ ปุ๊บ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  โอเค รอดนะครับ ก็ได้อีกประมาณ สามจุดเก้า อาร์ อาร์ นะครับ นี่คือกรณีตัวอย่างในการหา ในการหาแนวรับโดยการใช้ Fibo ในการช่วยนะครับ ก็เราสามารถที่จะใช้ Fibo วัดต่อได้นะครับ ก็มันก็มีประมาณนี้ครับ ทีนี้มาดูขา sell กันบ้าง ขา sell ผมจะไม่ไม่ backtest นะนะ ผมจะวาดให้ดูนะครับ สมมติว่าตรงนี้มันยังไม่เกิดนะครับ ตรงนี้มันยังไม่เกิดนะครับ เราก็วัด Fibo จาก high นี้มายัง low นี้นะครับ เราก็จะได้ เห็นไหมครับว่าเขามีการเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมากลับมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราเราสามารถที่จะได้ คือเราได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละ แล้วเราก็วาง stop loss ไว้เหนือ เจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วเราก็ วาง ที พี ไว้ที่ low เดิม เอ่อ low ก่อนหน้า เออพูดผิด low ปัจจุบันนะครับ พูดผิดนะครับ low ปัจจุบันนะครับ เราก็จะได้ อ่า สองจุดเจ็ด อ่า ไม้นี้ก็ถือว่า คุ้มเสี่ยงนะครับ คุ้มเสี่ยงนะครับ คือถ้าต่ำกว่าสองอะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ต่ำกว่าสองผมไม่ค่อยแนะนำ แต่ถ้ามากกว่าสองผมว่าโอเค นะครับ อ่า บี โอ เอส ตรงนี้จะเห็นว่า บี โอ เอส แบบเนี้ยมันไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาลงมาเป็นแบบเนี้ย อ่า ลงมาเป็นเทรนแบบเนี้ย ก็ ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวอย่างเช่นกรณีนี้ กรณีนี้นะครับ จะเห็นว่าเข้ามาถึงมีการทำ บี โอ เอส แต่เขากลับขึ้นไปไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขากลับขึ้นไปไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นมานี้เราก็ตกรถ ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ การเทรด SMC ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่ในโซนที่ อ่า ถ้าเราเล่น sell ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในโซน premium zone เราก็จะไม่ไม่เทรดนะครับ premium zone ก็คือ โซนที่อยู่เหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เราก็จะไม่เทรดแค่นั้นเองนะครับ มีอีกไหมนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ก็ตัวอย่างก็มีประมาณนี้ครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู ผมคิดว่า มันใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ ช่วยในการหาแนวรับแนวต้านได้ ช่วยในการ confirm จุดเข้าร่วมกับ Demand Supply ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอถัดไปเนี่ยผมจะ เอามาใช้กับ พวกการเทรดในระยะที่มันการเทรดแบบ Day Trade หรือว่าในการดู Time Frame Day นะครับสำหรับคนที่ ตัวอย่างเช่นการซื้อหุ้นกับการซื้อ crypto นะครับ ซื้อแล้วถือยาวๆ เราหา Fibo เราเอา Fibo มาช่วยได้นะครับ ว่าแนวรับตรงไหนเราควรซื้อนะครับ แนวต้านตรงไหนเราควรขายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ